สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นการทดสอบ งานค้นคว้าอิสระเรื่อง การประยุกต์ IP-PBX โดยใช้บอร์ด Raspberry Pi เพื่อสนับสนุนธุรกิจ Cat 2 Con Plus นะครับ ก็คือเบื้องต้นก็คือไดอะแกรมที่ใช้ในการทดสอบก็มีดังรูปต่อไปนี้ก็คือ ส่วนที่เป็น ตัว IP-PBX ที่ ทำข้อมูลอยู่ในตัวบอร์ด Raspberry Pi แล้วก็ โดย digit เบอร์ของ บริการ Cat 2 Con Plus เป็นหมายเลข 021075791 ก็คือตัวนี้ครับ จากนั้นก็คือตัว ขาเข้าการ เมื่อเวลา มีการโทรเข้ามา ตัว extension ที่จะรับจากตัว ขาเข้าก็จะเป็นตัว VoIP phone ก็คือตัวนี้ เป็น extension 20200 นะครับ ส่วนเบอร์อื่นๆก็จะเป็น extension 201 202 203 204 และ 205 นะครับ แต่เนื่องจากไอ้ข้อจำกัดของอุปกรณ์ จะมี ในวิดีโอนี้แค่จะทดสอบแค่ ตัว 200 ถึง 204 นะครับ ก็คือตัว video phone ก็จะเป็น ตัวนี้ 200 ก็ 2 ตัวนี้จะเป็นสมาร์ทโฟน 203 เป็นแท็บเล็ต 204 ตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่ง extension 301 ส่วน 202 ก็จะเป็น ตัว softphone ที่ลงใน ตัว PC นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 20 เบอร์ 201 ก็จะเป็นอยู่ใน ตัวโปรแกรม Cypher นะครับก็เป็น 201 ขอบเขตการทดสอบก็คือ ตามที่ขอบเขตการศึกษาที่ทดสอบก็คือ ออกแบบวิธีตั้งระบบ IPPBX โดยใช้ซอฟต์แวร์ Asterisk บนบอร์ด Raspberry Pi พร้อมตั้งค่าการใช้งานร่วมกับหมายเลขของ Cat 2 Con Plus ก็คือตอนนี้ ก็คือในตัวบอร์ด Raspberry Pi ก็ มีโปรแกรม Asterisk แล้วก็ได้กำหนด call flow ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือตอนนี้ถ้าใครโทรเข้ามาเบอร์ จาก mobile หรือว่าจากเบอร์โทรศัพท์พื้นฐานเข้า 021075791 เนี่ย มันก็จะไปดังอยู่ที่เบอร์ 200 คือเบอร์ 200 จะเป็นเบอร์หลัก ที่รับสายเข้ามาครับ ส่วนข้อที่ 2 ก็จะเป็นการ ระบบสามารถใช้งานโทรศัพท์โทรเข้าออกระหว่างโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ต การใช้โทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตกับโทรศัพท์พื้นฐาน แล้วก็โทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์เคลื่อนที่ ในส่วนข้อนี้จะทดสอบร่วมกับข้อ 3.3 ย่อยนะครับ ส่วนในข้อ 3 เนี่ยก็จะเป็นการทดสอบ ความครอบคลุมในการใช้งานคือ 3 ด้านก็คือผ่านเครือข่าย LAN ก็ 2 ก็คือผ่านเครือข่ายแบบอินทราเน็ต แล้วก็เป็นข้อ 3.3 ก็คือจะเป็นการ ใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ในส่วนนี้จะมาดูการทดสอบ เรียกกันระหว่างภายในก็คือ ในส่วนของ ชุดนี้ ชุด เบอร์ภายในนี้ก็คือจะต้องสามารถเรียกหากันได้ อันนี้ผมจะ เรียกจากเบอร์ 200 ไปเบอร์ 201 ดูก่อน เมื่อมี ringing นะครับก็ เดี๋ยวมันก็จะไปดังที่เบอร์ 201 เบอร์ 201 เนี่ยตอนนี้คือมาแล้ว เบอร์ 201 ที่บอกไว้เมื่อกี้ก็คือจะเป็น ที่โปรแกรม Zoiper ในเครื่อง PC เครื่องนึง อันนี้ถ้าเราจะรับสายก็คือ ติ๊ก answer ในขั้นตอนนี้ก็คือมันจะสามารถโทรหาได้กันแล้ว ระหว่าง2เครื่องนี้ถ้าเคาะดูจะลำโพงจะดังอยู่ ระหว่างสายก็คือในโปรแกรมก็จะเขียนเป็น hang up ในตัวเบอร์ 201 ก็จะเป็นการวางสายเสียงจะเป็น busy ไปนะฮะ จากนั้นจะลองโทรไปเบอร์ 202 202 เนี่ยจะเป็นอีกเครื่องหนึ่ง ตอนนี้ก็คือจะมี ringing เข้ามาที่เบอร์ 202 นะครับ คือเราก็คลิกรับ ถ้าคลิกรับแล้วก็นี่คือมันติดต่อกันได้แล้วก็สามารถคุยกันได้อยู่ ตอนนี้เรากดวางสายก่อน เบอร์ 200 ก็จะเป็นสัญญาณสายตัดไปก็คือ busy นี่จะโทรไปเบอร์ 203 เบอร์ 203 ก็จะเป็นตัวที่ register อยู่ในตัวสมาร์ทโฟน จะเห็นว่าเบอร์ที่โทรเข้ามาจะเป็นเบอร์ 200 นะครับ แล้วก็ตัวตามด้วย at sign โดย IP ที่ register อยู่ใน network เราคลิกรับได้ ทดสอบ อันนี้ก็ จะสนทนากันได้ครับ ก็ปกติ งั้นเราก็กดวางสายก็ end call ไป นี่จะลองโทรมาเบอร์ 204 ที่ register อยู่ในแท็บเล็ต
ครับผม อืมอันนี้รบกวนอยู่ จริง
อันนี้คือเบอร์ 204 ที่ register อยู่แท็บเล็ตครับ กรณีที่มันนานแบบนี้เราต้องเช็คดูตัว network ของตัวแท็บเล็ตด้วยว่า สัญญาณมัน Wi-Fi นี่ มันปกติหรือเปล่า เพราะว่าบางทีถ้าสัญญาณมันอ่อนหรือว่าไงก็จะมีผลต่อการโทรเข้ามา ก็คือ อันนี้ก็แสดงว่าทุกเบอร์ ในวงแลนเนี่ยก็สามารถโทรหากันได้ปกติครับ ก็ ตัววิดีโอในการทดสอบไอตัวการโทรภายในเครือข่ายแลนเนี่ยก็ขอจบไว้ แค่นี้ครับ